อ๋อเพราะว่าภาวะแบบนี้นี่มันเป็นภาวะที่มีค่าใช้จ่ายสูงมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือใช่จ่ายทำทุนล้านหนึ่งตัวแรกเคลมไปแล้วใช่ไหมเคลมหมดแล้วนะพี่จิม
เพราะฉะนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ครับครับ
มาตัวนี้ตรวจต้องอยู่ ไอ ซี ยู แล้วก็นู่นนี่นั่นอีกก็จ่ายอีกหนึ่งล้านค่ะพี่จิม
ครับ อืมเพิ่มผลประโยชน์เพิ่มอีกหนึ่งตัว
ถูกต้องค่ะ
นะครับอืม
ตัวนี้เราเรียกว่า เอ็ม ไอ บี นะคะ
ครับเพื่อเป็นวงเงินที่ช่วยนะครับในเรื่องของการดูแลตัวเองรักษาตัวเองในช่วงเจ็บป่วยภาวะวิกฤตนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะเรียกว่า ซี ซี บี ค่ะพี่จิม
ค่ะ
ตัวเนี้ยหลังจากที่ออกจาก ไอ ซียู มาแล้ว
อืม
บริษัทก็มองว่าอาจจะต้องมีการที่เป็นโรคร้ายแรง แล้วก็ต้องดูแลการรักษาต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นกลุ่ม
อืม
แปด โรคนะคะ ถ้าเกิดมีเคสแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะมีเงินจ่ายผลประโยชน์ให้ครั้งแรกเลย ทำทุน หนึ่งล้านก็คือจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนหนึ่งแสน
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จ่ายอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือจ่ายเป็นรายเดือน เพราะเขาก็มองว่า
อืม
แต่ละเดือนเนี่ย เอ่อ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
มันก็เลยเป็นผลประโยชน์ในส่วนหลังที่จ่ายให้
อืม
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระยะเวลาถึง หกสิบ เดือนเลยค่ะพี่จิม
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตีว่าล้านหนึ่งก็หมื่นห้า
ใช่ค่ะ
ก็จะมี ผลประโยชน์หนึ่งล้านก็จะได้เงินดูแล หนึ่งหมื่นห้าพัน
หมื่นห้า
ต่อเดือนหลังจากจ่ายก้อนแรกแล้วแสนหนึ่งและเข้าหลังจากนั้นก็ได้เดือนละหมื่นห้าพันเป็นเป็นเงินที่ใช้ดูแลตัวเองไปอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ หกสิบเดือนค่ะทุกคน
หกสิบเดือน นะครับหกสิบเดือนก็คือห้าปี
ถูกต้องค่ะ
นะครับก็คืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช
นะครับเพราะว่าหกสิบคูณ
่
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สองเนี่ยก็มาทยอยจ่ายนะจ่ายก่อน
ใช่ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะจ่ายอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปอีกห้าปี
อืม ถูกต้องค่ะ
อืม
ซึ่งเรียกว่าดูแลตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ปานกลาง หรือแม้แต่วิกฤต
อืม
หรือแม้แต่ต้องพักฟื้นแล้วต้องอยู่ดูแลกันที่บ้านอย่างเงี้ยเราเรียกว่า
อืม
สามร้อยหกสิบ องศาเลยไหมคะพี่
ซึ่งข้อดีของตรงนี้ก็คือว่าเอ่อเราไม่ได้จ่ายตามใบเสร็จ
ใช่
อ่านะครับเพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่มีสวัสดิการรองรับตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับตัวตรงนี้สัญญาตรงนี้จ่ายตามผลประโยชน์ที่ซื้อ
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
จ่ายเป็นเงินก้อนด้วยค่ะ
จ่ายเป็นเงินก้อนให้เลยนะครับพี่อิมเคยมีคุณลูกค้าที่ที่ออฟฟิศที่หน่วยอยู่นะครับนะคุณลูกค้าป่วยเป็นทุพพลภาพนะภาวะสมองขาดเลือดไปเลี้ยงเข้าภาวะสมองตายนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะค่าใช้จ่ายหลายอย่างมันไม่มีบิลนะ
อืม
อย่างเช่นพอเป็นภาวะสมองตายเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องพาคุณลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
ไปทำกายภาพแล้วเวลาจะพาไปทำกายภาพต้องพาไปที่โรงพยาบาลแล้วภาวะที่เคลื่อนย้ายตัวเองไม่ได้เนี่ยเป็นภาวะอัมพาต
อืม
แล้วจะพาไปโรงพยาบาลยังไงครับ
เป็น Ambulance บริการของ
ของแต่ละ
ชุมชนแต่ละชุมชนค่ะ
ชุมชนนะอบจก็มีใช่ไหมครับมูลนิธิก็มีที่ช่วยเหลือแต่แต่มันก็ไม่ไม่มากพอ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะมันมันมีน้อย
นะครับสุดท้าย คุณพ่อคุณแม่ของคุณลูกค้าพี่ก็ต้องต้องหารถคันใหม่มา เพราะว่าพาไปไม่ได้
ก็ต้องจ้างเอกชนไปใช่ไหม
แล้วเราต้องจ้างเอกชนมานะพาไปทำกายภาพแล้วพากลับมามันก็มีเวลาที่ต้องไปทำนานแล้วพอทำเสร็จก็ต้องพากลับมาโอ้โหนี่เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ไม่ได้เป็นบิลค่ารักษานะ
ใช่ค่ะ
เบิกอะไรไม่ได้นะ
เราส่วนใหญ่เราเรียกว่าค่าใช้จ่ายแอบแฝง
เป็นค่าใช้จ่ายแอบแฝงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยนะที่คิดว่า
ค่ะ
สวัสดิการที่ตนเองมี
อืม
เพียงพอเนี่ยอยากจะอยากจะบอกเพิ่มเติมเลยว่าการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายหลายอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นบิลค่ารักษาพยาบาลซึ่งมันอยู่นอกเหนือจากสิทธิพื้นฐานที่มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องเตรียมเอาไว้ซึ่งวงเงินสัญญาเพิ่มเติมที่เรามีให้กลุ่มเนี่ยจะเข้ามารองรับในเรื่องของค่าใช้จ่ายเหล่านี้
อืม
นะครับนะ
อืมค่ะ สัญญาเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคร้ายแรงเนี่ยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกคนเลยนะคะพี่จิม
ครับ
อย่างข้าราชการเนี่ยเขามีสิทธิ์สวัสดิการค่ารักษาของราชการอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ในในโรงพยาบาลที่ระบุ
อ่า ค่ะ แต่เวลาใช้เนี่ยก็คืออะไรก็ตามที่เป็นใบเสร็จเขาเบิกได้ แต่แต่ไม่ได้ทั้งหมดนะอ่าใช่ค่ะ
มันมันจะมีใบเสร็จบางตัวเบิกไม่ได้ด้วยนะ
มันเบิกไม่ได้ทั้งหมดแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาซื้อสัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรงเนี่ยเข้าไป
<laughs> ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย ส่วนเกินจากค่ารักษาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เขาสามารถใช้เงินก้อนเนี้ยดีไซน์ไปออกแบบด้วยตัวเองบางคนเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล
อ่า ครับ
บางคนเอาไปจ้างพยาบาล
ครับ
บางคนเอาไปปรับปรุงสถานที่ในการดูแลผู้ป่วย
ดูแลช่วงพักฟื้นอ่าเพราะว่าบางคนหลายท่านต้องกลับไปพักฟื้นที่บ้าน
ใช่ค่ะ ใช
ต้องใช้อุป่กรณ์ต้องใช้เครื่องมือเตียงผู้ป่วยต้องเปลี่ยนนะถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยทุพพลภาพต้องเปลี่ยนเตียงนะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ เรื่องแผลกดทับเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะคะ
อ่านะครับ หรืออุปกรณ์ในการเป็นออกซิเจนที่ต้องใช้นะครับก็ต้องมี
ค่ะ